ครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมเดี๋ยวมาพูดกันเลี้ยงดูชวนชมกันแล้วกันว่าทำยังไงชมเราจะได้งามมีใบครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ อีกช่วงหนึ่งจะออกดอกนะช่วงนี้ฝนเยอะหน่อยก็เลยทำให้ไม่ออกดอก การเลี้ยงชมนะครับผมสิ่งที่สำคัญนะครับผมถ้าเรามีดินที่ดีนะแต่ว่าผมใช้ดินบ้านๆนั่นแหละที่เคยพูดให้ให้เข้าใจ แล้วก็ครับผมการใส่ปุ๋ยชมมีคำถามเข้ามาขอบคุณสำหรับคำถามทางไลน์นะครับผม ใส่ปุ๋ยชมเวลาเราใส่แล้วอย่าเพิ่งรดน้ำนะครับผม ก่อนใส่ให้เรารดน้ำชมก่อน รดน้ำชมให้ดินเราดูชุ่มๆแล้วเราก็เอาปุ๋ยโรยลงไปเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนที่เรามีเราใส่เข้าไป แต่อย่าไปรดน้ำนะให้ปุ๋ยแล้วอย่ารดน้ำเด็ดขาดเลยนะครับผมปล่อยทิ้งไว้อย่างน้อยสองวันนะหรือว่าหนึ่งวันอย่างน้อยนะสองวัน เราถึงค่อยมารดน้ำจนชมถึงจะได้รับสารอาหารที่เราให้ไปเต็มที่ ก็ เรามาทำดูกันนะครับผมแล้วเราก็ได้ชมแบบนี้มาที่สวยมาแบบนี้ อ่ามีกิ่งมีใบมาครบ แบบนี้นะครับผมจะทำให้ชมเราโตวันโตคืนแล้วก็ไม่นานเขาก็จะแทงช่อดอกออกมาให้เราได้ชื่นชมดอกของเขา นะครับผมพอเข้าใจเนาะว่าการเลี้ยงดูชมก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากอะไรถ้าเรารู้ขั้นตอนในการทำ ผมเองก็ <laughs> ที่ถ่ายไม่กี่ต้นเพราะว่าทำได้ไม่กี่ต้นนอกนั้นไม่ได้เวลาทำ ก็ยุ่งทำงานที่บ้านเรื่องทางบ้านด้วยแล้วก็ต้องไปทำสวนที่นาด้วย เพิ่งกลับมาก็เลยมาถ่ายให้ดูยังไม่มีต้นไหนออกขายก็ต้องหาต้นขายให้ได้ <laughs> เพราะว่า ไม่ได้ขายก็อยู่ไม่ไหวเช่นกัน เนาะ ก็พอเข้าใจนะการทำผู้ชม ถ้าไม่มีถ้ามีเรื่องไหนที่สงสัยก็ถามเข้ามาได้นะผมยินดีตอบทุกคำถามว่าเวลาเราจะทำผู้ชม ตั้งแต่เราเลี้ยงตอนขั้นตอนการเสียบการเอาเมล็ดต่างๆเราทำกันยังไงครับผมก็ ก็มาพูดคุยได้หรือจะโทรมาได้ทักมาทางไลน์ได้ครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผม ก็คลิปนี้มาเท่านี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ